หนังสือให้ นายทะเบียนนะครับซึ่ง ตรวจสอบให้ทำการยุบพรรคเพื่อไทยนะครับ เนื่องจาก มีการให้สัมภาษณ์ของเลขาพรรคและก็สส สุภาพสตรีสองท่านว่า เป็นมติพรรคให้ลงชื่อถอดถอนผมนะครับ มติพรรคเนี่ย จะ ละเมิดเอกสิทธิ์ของสสไม่ได้นะครับครอบงำสสไม่ได้นะครับ ที่สสมีต้องมีเอกสิทธิ์นะครับในการตัดสินใจนะครับเพราะเป็นผู้แทนราษฎรปวงชนชาวไทยไม่ใช่เป็นผู้แทนของพรรคการเมืองพรรคใดพรรคหนึ่งนะครับและ มีบุคคลภายนอกเข้ามาแทรกแซงในการ ออกมติพรรคในครั้งนี้ด้วยนะครับส่วนของ ผมวันนี้มีเหตุผลที่เรามายื่นคือหนึ่งปกป้องสสนะครับผู้แทนราษฎรปวงชนชาวไทยนะครับแล้วก็เป็นมติแรกนะครับที่ตั้งแต่มีพรรคการเมืองมานะครับเป็นมติแรกที่ ให้มีทำการลงชื่อถอดถอนสสนะครับนี่คือมติแรกของประวัติศาสตร์ของประเทศไทย อีกเหตุผลหนึ่งนะครับเนื่องจากเพื่อนสส ซึ่งเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ ให้ผมมา ร้องนะครับแล้วก็ให้ยุบพรรคเพื่อไทยเพื่อจะได้มีอิสรภาพนะครับแล้วก็จะได้มีการย้ายพรรคนะครับก็เรื่องนี้ ด้วยคนในพรรคของเพื่อไทยเองนะครับให้ผมมายื่นนะครับเพื่อจะได้ออกจากพรรคนี้นะครับถ้าหากมีการยุบพรรคก็จะได้มีอิสระไปอยู่พรรคใหม่ได้นะครับ แล้วก่อนหน้านี้ ในการให้สัมภาษณ์ของสสท่านหนึ่งบอกว่าที่ พรรคต้องทำกับผมอย่างนี้เพราะผมไปให้สัมภาษณ์ไปว่าทักษิณ ชินวัตรแล้วก็เดี๋ยว ยิ่งลักษณ์นะครับ ว่าเป็นหมาเน่าแล้วก็คนโง่นะครับที่ เข้ามายุ่งกับพรรคการเมืองนะครับหรือมายุ่งกับประเทศไทยนะครับก็เรื่องนี้ มันเป็นสาเหตุเรื่องส่วนตัวนะครับไม่ใช่เรื่องของหลักการนะครับแล้วก็ พรรคเพื่อไทยเนี่ย นะครับมีมติเนี่ยถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศนะครับที่พรรคการเมืองนะครับทำการอย่างนี้นะครับ
วันนี้มี